ของการจัดการขยะโฟมกันบ้างนะคะ ซึ่งเป็นการจัดการขยะโฟมที่วัดชากลูกหญ้าจังหวัดระยองค่ะ ด้วยการนำมาแปรรูปเป็นบล็อกปูพื้นนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นทางเลือกลดขยะชุมชนไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
บล็อกปูพื้นและกระถางต้นไม้ที่เป็นการเพิ่มมูลค่าของขยะประเภทโฟมให้เกิดประโยชน์ ซึ่งแนวคิดเกิดจากปัญหาขยะในชุมชนวัดชากลูกหญ้า ตำบลห้วยโป่ง อำเภอเมืองระยอง ที่ชุมชนยังต้องดำเนินการแก้ไขคือการจัดการขยะโฟมกล่องอาหาร และบรรจุภัณฑ์ในชุมชน ที่ไม่สามารถลดการใช้โฟมในชุมชนได้ทั้งหมด นางกาพัฒน์ อู่เจริญ ประธานชุมชนและวิสาหกิจชุมชนธนาคารคัดแยกขยะรีไซเคิล ชุมชนวัดชากลูกหญ้ากล่าวว่า ชุมชนได้มีการแก้ไขปัญหาขยะมูลฝอยในชุมชน มีการจัดตั้งธนาคารขยะประกันชีวิตชุมชนวัดชากลูกหญ้าขึ้น เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนได้มีส่วนร่วม ดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชน มีรายได้เสริมและสวัสดิการประกันชีวิตที่ได้จากการขายขยะรีไซเคิล อย่างไรก็ตามหนึ่งในปัญหาขยะที่พบในชุมชนคือ ขยะประเภทโฟมที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมากมาย และยังมีอยู่ ทางคณะกรรมการชุมชนจึงได้หารือร่วมกัน เพื่อหาแนวทางการคัดขยะโฟม ซึ่งแนวทางที่จะช่วยแก้ไขปัญหาขยะโฟมตกค้างได้ก็คือการนำมาแปรรูปเป็นบล็อกปูพื้น และผลิตภัณฑ์อื่นๆโดยมีบริษัทภาคเอกชน เทศบาลเมืองมาบตาพุด และสถานศึกษาในพื้นที่ เข้าช่วยในการประสานงาน นำวิทยากรจากวัดจากแดงสมุทรปราการ ซึ่งเป็นวัดต้นแบบในการจัดการขยะ มาอบรมให้ความรู้การคัดแยกขยะ และทำบล็อกปูพื้นจากขยะโฟม ซึ่งเริ่มจากการนำกล่องโฟมมาย่อยให้เป็นเม็ดผสมกับปูนซีเมนต์และทราย อัตราส่วนโฟมสองส่วน ปูนซีเมนต์หินและทราย อย่างละแปดส่วน ใส่ในน้ำลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากัน ก่อนจะเทลงแม่พิมพ์ที่เตรียมไว้ ปล่อยให้แห้งก็เป็นอันเสร็จ นอกจากนี้ทางวิทยาลัยสารพัดช่างระยอง นำโดยนายกิติพงศ์อุตตมเวทิน ผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างระยอง ยังได้นำนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมอบรมการทำบล็อกปูพื้นด้วย เพื่อนำแนวคิดไปต่อยอด
เราจะสร้างนวัตกรรมขึ้นมานะครับ โดยการต่อยอดเราจะทำเป็นพื้น คอนกรีตนะครับ ที่ใช้เม็ดโฟมผสมเนี่ยแต่ทำให้เรืองแสง ข้อดีของการทำให้พื้นเรืองแสงเนี่ยคือในช่วงของเวลากลางคืนเนี่ย ไฟทางแทนที่เราจะเปิดไฟทางเราก็ไม่ต้องเปิดไฟทางนะครับมันก็จะเป็นพื้นเรืองแสงและให้สร้าง สิ่งแวดล้อมให้ดูสวยงามด้วยแล้วก็ลด ขยะเรื่องเกี่ยวกับเม็ดโฟมนะครับในวิทยาลัยของเรา อีกทั้งยังเป็นต้นแบบเพื่อนำไปสู่เรื่องของ สินค้าจะรีไซเคิลเนี่ยนะครับที่ออกมาเป็นนวัตกรรมสามารถที่จะไปสู่เชิงพาณิชย์ได้นะครับ
ก็จะได้เห็นนะครับ เราสามารถเอาโฟมเนี่ยเอามาทำเป็นพื้นอิฐบล็อกปูนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักที่เบา เพราะฉะนั้นมันก็จะมีประโยชน์ในการ ขนส่งนะครับ แต่ว่ามันมีความแข็งแรงนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ทางบริษัทเราก็มีการสนับสนุนแล้วก็ หาองค์ความรู้มาช่วยนะครับ ช่วยจนสำเร็จไปแล้ว ผมว่าถ้าเกิดพวกเราทุกภาคส่วนช่วยกันนะครับ เราก็จะช่วยลดขยะ เราก็ทำให้สังคมโลกดีขึ้นนะครับ
การแก้ไขปัญหาขยะของชุมชนวัดชากลูกหญ้าจากขยะสู่บล็อกปูพื้นที่เกิดขึ้นดังกล่าวเป็นทางเลือกหนึ่งในการลดขยะชุมชนที่เป็นการเพิ่มมูลค่าขยะและเป็นต้นแบบที่ทุกพื้นที่สามารถที่จะนำไปบริหารจัดการขยะให้เกิดมูลค่าให้คนในชุมชนมีรายได้และเป็นองค์ความรู้ความยั่งยืนในการแก้ไขปัญหาขยะต่อไปได้ พัสกมลรูปแก้วทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองรายงาน